เอียนลงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาปล่อยปลาค่ะ ปล่อยปลาเอี่ยนค่ะ คุณไหล
น่ารักมาก
เฮ้ย ปลาคู่ค่ะ ปลาไหลคู่
ไปกันเลยค่ะ
เราไปได้มาจากเขียงนะคะ เมื่อกี้
มันเหลืออยู่สองตัวนะคะ ที่จริงหนูก็อยากปล่อยด้วยแหละ แต่ให้เจ๊เขาปล่อยก่อนนะวันนี้
โอเค ไปแล้วนะคะ เงินทองไหลลื่น ความรักไหลลื่นนะคะ ดูนะคะ น้องจะไปแล้วค่ะ น้องไปแล้ว เอาน้อง
เจ้าต้องปล่อยใส่น้อง ใส่ดินสิ ใส่น้ำสิ
น้อง น้องไปสิลูก น้อง น้องจะมามุดในถุงไม่ได้นะลูก
จับหัวมันลงไป
เออ สู่สัญญาณ ไปลูกไป เออ ลุดลัด ลุดลัดลงไปพุ้นละ ไปลูกไป อยู่เทิงๆ ถือเขาจับไปกินได้อลูกเอ้ย ไป ไปละไป เออ นั่นละ ไป เอาไป ไปลูกไป
อยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ
จ้า อยู่นี่ไม่มีใครจับกินหรอกลูก ไม่มีใครกล้าเข้ามาอาณาจักรคุณเตียดอก โอเค บ๊ายบายค่ะ ทำบุญแล้วสบายใจ จุ๊บจุ๊บ